สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์สุหมองสุบอนนะครับผมพี่น้องชาว YouTube นะครับ พ้อกันกับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับ มื้อนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์สิ มาเว้าเรื่องให้พี่น้องฟังนะครับ ตามความเชื่อนะครับผม ถือว่าเป็นความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้มักเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ นะครับก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับผมพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เป็นความเชื่อนะครับผม สำหรับผู้มักเสี่ยงทายนะครับผมพี่น้องครับ คำโบราณเพิ่นว่านะครับผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่านะครับคันแม่นมีจอมปลวกขึ้นหน้าบ้านนะครับทางทิศตะวันออกนะครับ ก็สิมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็นความเชื่อดอกครับพี่น้องครับผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามานะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านนะครับผมนี่คือหน้าบ้านของบ่าวศักดิ์เองนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นบ้านของผมเองนะครับ เป็นบ้านของผมเองแล้วก็มี จอมปลวกนะครับผมขึ้นอยู่หน้าบ้านทางทิศตะวันออกนะครับพี่น้องครับ นี่ก็คือทางทิศตะวันออกครับ นี่คือทางทิศตะวันออกของบ้านนะครับผม นี่ก็คือทิศตะวันออกของบ้านอีหลีครับผมพี่น้องครับ แล้วก็มีจอมปลวกขึ้นมาอยู่หน้าบ้านพอดีพี่น้องครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเพื่อเป็นแนวทางนะครับหรือว่าเพื่อ ตรงกันกับผู้ที่เพิ่นมักเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับผู้มักเสี่ยงดวงครับ บัดค่าเพิ่นตรงกันกับเพิ่นที่เพิ่นคิดไว้นะครับ นี่พี่น้องครับ จอมปลวกครับ ตัวนี้เป็นจอมปลวกแบบธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องครับบ่ได้เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือทิศตะวันออกของบ้านบ่าวศักดิ์นะครับ มีจอมปลวกขึ้นมาในต้นไม้ครับต้นไม้ประดับนะครับ บัดที่นี้นะครับ บ่แม่นมีแต่จอมปลวกเด้อพี่น้องครับมีฮอดเห็ดปวกพี่น้องครับ เดี๋ยวผมบ่าวศักดิ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดปวกเป็นเห็ดปวกจริงนะครับผมพี่น้องครับ ตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมสิปลูกต้นไม้ไว้เป็นสองฝั่งของของทิศตะวันออกของบ้านนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าเป็น เป็นหน้าบ้านของผมนะครับ เป็นหน้าบ้านของผมก็สิมีนะครับผมสิปลูกต้นไม้ไว้สองฝั่งสิครับ ฝั่งนี้เป็นจอมปลวกพี่น้องครับ แล้วฝั่งพุ่นนะครับผมก็สิเป็นเห็ดปวกครับผมพี่น้อง ผมกำลังมาเห็นมื้อนี้พอดีครับพอดีมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผมก็เลยว่าเออเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องผมมักเสี่ยงโชคนะครับ นี่ก็ลองมาครับพี่น้องครับ นี่คือเห็ดปวกอีหลีครับผมพี่น้องครับ เป็นเห็ดปวกนะครับ จนว่าเพิ่นบานแล้วพี่น้องครับผมกำลังเห็นนะครับ พอดีมันก็ตรงกับมือนะครับ เพื่อนะครับพี่น้องนะครับเป็นแนวทางนะครับ สำหรับผู้มักเสี่ยงโชคนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเด็ดงาใหม่ออกก่อนครับ นี่ครับ นี่คือเห็ดปวกอีหลีพี่น้องครับนี่ เห็ดปวกจะจะมาเกิดอยู่หน้าบ้านคนพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อครับเด้อ ครับนี่ธูปไอ้ไข่ครับ ผมสิจุด อยู่ต่อหน้านี่แหละครับต่อหน้าจอมปลวกนี่แหละครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภจั่งใดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องค่อยมาเบิ่งนำกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนเด้อครับเด้อนะครับ ผมเป็นความเชื่อเด้อครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเป็นความเชื่อครับพี่น้อง สาธุเด้อแม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทางพญาจอมปลวก มื้อนี้ลูกหลานเป็นเจ้าของบ้านเอง คือบ่าวศักดิ์นี่แหละครับ เป็นเจ้าของเรือนเนาะ ถือว่ามื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำอ่าจอมปลวกที่ได้ขึ้นมาโผล่อยู่ที่หน้าบ้านทางทิศตะวันออกของบ้านบ่าวศักดิ์เนาะ บัดนี้ มื้อนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่าวศักดิ์ขออนุญาต ขอ ขอเสี่ยงทายคันแม่นให้โชคให้ลาภอีหลี ให้ปรากฏเป็นตัวเลขอยู่ในธูปไอ้ไข่นี่เด้อ เป็นตัวเลขตัวใดนะครับ สาธุ ผมขออนุญาตปักไว้หม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับบอกกล่าวแม่นางธรณีครับผมเป็นความเชื่อของคนอีสาน คนโบราณโบราณเพิ่นบอกมานะครับ ผมขออนุญาตจุดเลยเด้อพี่น้อง มาให้โชคให้ลาภลูกหลานอีหลีกะอันนี้โลดเด้อติดบ่แล้วครับพี่น้องครับ ไฟแช็กก็บ่ค่อยนี่ปานใดอืมเอาใหม่ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวศักดิ์กำลังจุดครับผมพี่น้องครับอืมถือว่าติดเลยแล้วครับพี่น้อง ติดบ่ล่ะมีไฟแช็กตัวใหม่บ่วิพี่น้องครับมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำเด้อพญาปวกหรือว่าจอมปลวกนะครับเพิ่นมาฮอดเห็ดปวกนะครับมาฮอดเห็ดปวกมาฮอดจอมปลวกลูกหลานมาขอโชคขอลาภได้บัดตามความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณเนาะพี่น้องเนาะนะครับลองลองมึงครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผู้มักเสี่ยงโชคนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อได้ครับพี่น้องครับความโบราณผู้เฒ่านะครับเพิ่นบอกเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งจนจบเลยครับผมพี่น้องครับบ่ต้องตัดต่อนะครับเบิ่งจนว่าสิเห็นตัวเลขนะครับจากธูปไอ้ไข่นะครับสิเป็นตัวใดเลขตัวใดหรือว่าจั่งใดตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแม่นางธรณีนะครับเพิ่นสิให้โชคให้ลาภจั่งใดนะครับผมก็บ่การันตีได้ว่าสิเป็นเลขตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> คือผมขอแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางนะครับผู้เพิ่นปกปักรักษานะครับเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องครับตั้งแต่จุดธูป มันก็ขึ้นจะว่าได้ครับพี่น้องครับพูดขึ้นมาสูงเติบอยู่ได้ครับ นะพี่น้องครับ เปิดพุ่มใหม่เบิ่งก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ขึ้นมาฮอดปีได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เป็น สิ่งธรรมศาสตร์นะครับผมพี่น้องครับ เรื่องธรรมศาสตร์นะครับของปลวกนะครับ แต่ความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณ เพิ่นบอกว่า คันแม่นขึ้นทางทิศตะวันออกนี่สิมีโชคมีลาภเด้อล่ะเลาว่านะครับ บ่าวศักดิ์ก็เลยลองเบิ่งนะครับผม ขอโชคขอลาภนำเพิ่นเบิ่งนะครับ ฮอด ฮอดเห็ดปวกนะครับพญาเห็ดปวก อาจสิกล้องสั่นแหน่เด้อพี่น้องครับจับโดน
สี่สาม
บรรยากาศบ้านแล้วครับพี่น้องครับเริ่มสิเห็นหัวแล้วครับเห็นเหลี่ยมแล้วครับพี่น้องครับ
เลขสี่
เห็นคือกันบ่ครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นตัวใดนะครับนี่ โดนในเด้อครับเด้อพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ จนจบนะครับผมพี่น้อง ผู้ใดบ่ ผู้ใดบ่กดข้ามหรือว่า บ่รีเบิ่งให้พี่น้องมีโชคมีลาภเด้อครับเด้อนะครับผมอยากให้เบิ่งไป นำกันตลอดทุกวินาทีนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ เบิ่งนำกันครับผม คร่าวๆบ่ครับพี่น้องครับเห็นคือกันเนาะครับเนาะ นะครับผมก็สิบอกว่าเป็นผมก็สิบ่บอกว่าเป็นเลขอิหยังนะครับก็ให้พี่น้องเฮาเบิ่งด้วยตานะครับ ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับผมพี่น้องเป็นแนวทางนะครับ จะเห็นคือกันแล้วครับ โอ้งามอยู่เด้อพี่น้องเด้องามอยู่ครับงามอยู่ งามครับงามความเชื่อ ความเชื่อของ ผู้เฒ่าโบราณนะครับ ผมไปถามผู้เฒ่าก่อนได้ครับผมจะมาเฮ็ดนี่พี่น้องครับ เพราะว่าครับผมผมบ่ได้ตัดต่อนะครับ อาจสิมีเสียง พงเพลงพงเพลงนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างบ้านเพิ่นมีช่างเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับ นะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ เพิ่นก็อยู่เรือนอยู่ซาน โอ้ยครับ หมู่ห้า นะครับ
เป๊ะ
เบิ่งนำกันโอ้ขนคิงลุกเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมขนคิงลุกแฮงครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภอีหลีบ่
ป๊าดติ
คืองามแต่ละครับพี่น้องครับ ปาด สิเบิดแล้วครับพี่น้องรุ่นรุ่นครับรุ่น ตัวนี้ถือว่าผมเสี่ยงทายเด้อพี่น้องเด้อครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นออกมาเบิดผมสิ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
บ้านเลขที่ยี่สิบสี่
เอาเห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเห็นนำกัน
หมู่ห้า
ครับผม พี่น้องเราเห็นนำกันนะครับผม
เฉลยบ่นี่ ว่าบ้านเลขที่
นี่ครับพี่น้องครับ
บ่าวศักดิ์
พี่น้องเห็นนำกันเนาะครับเนาะบัดที่นี่นะครับ พี่น้องเห็นชัดเจนแม่นบ่ครับ บัดนี้ผมสิเว้าให้ฟังเด้อครับเด้อนะครับ พี่น้อง เฮือนบ่าวศักดิ์นี่นะครับบ้านหลังนี้แหละครับ พี่น้อง บ้านเลขที่ยี่สิบสี่หมู่ห้านะครับ แต่ว่าเลขที่ที่ผมขอนำแม่นางธรณีนะครับได้สี่ห้า สี่ห้าสองครับพี่น้องครับถ้าแม่นพี่น้องเรียกดีๆก็คือบ้านบ่าวศักดิ์นี่เลขที่ยี่สิบสี่นะครับหมู่ที่ห้านะครับ
สี่ห้าสอง
ตัวนี้คือแม่นางธรณีเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดเอาเอง
แล้วก็เลขน้องน้องนาเดียไปจับก็สองสี่
นะครับ มื้อนั้นน้องนาเดียลูกสาวผมไปจับอยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ก็ได้ สองสี่สี่นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กันรัวๆนะครับผม ผู้ใดกดไลค์กดแชร์บ่าวศักดิ์ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกด Subscribe ครับผม กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวศักดิ์นำกันแล้วกันครับผมขอบคุณครับ